水 ເຮົາມາເບິ່ງກ່ຽວກັບ 水 ອີກຄັ້ງເນາະ 节约水保护地球 ประหยัดน้ำเพื่อปกป้องในโลก ອ່າ ໄປເບິ່ງອັນນີ້ຄຳຂວັນເນາະ แหล่งน้ำ ภาษาจีนว่าว่า 水源水源 ອ່າ 水源 แปลว่าแหล่งน้ำหรือว่าแหล่งกำเนิดของแม่น้ำนั่นเองเนาะ ต่อไป คูน้ำ อันนี้เราเคยเว้าเนาะ ทวนคืนเนาะ 水桶水桶 แปลว่าคูน้ำ อ่า คูน้ำนั่นเองเนาะ ต่อไป ซีมัง อ่า ซีมังมันก็เกี่ยวกับน้ำเนาะ 水泥 อ่า 水泥 แปลว่าซีมังนั่นเองเนาะ ต่อไป ชลประทาน อ่า 水利水利 แปลว่าชลประทาน อ่า โอเค ต่อไป พลังงานน้ำ อ่า อ่านเสียงอาจจะคือกันเด้อ 水利 ตัวนี้ก็ลี่ แต่ว่าเพียงแต่ตัวภาษาจีนบ่คือกัน แต่เสียงอ่านคือกันเนาะ 水利 พลังงานน้ำ โอเค ต่อไป อ่างน้ำ อืม อ่างน้ำ <coughs> ว่าจังใด 水库水库 แปลว่าอ่างน้ำเนาะ อ่า อ่างน้ำก็คือบ่อนเก็บน้ำนั่นเองเนาะ โอเค ต่อไป น้ำสร้างหรือว่าบ่อน้ำนั่นเองเนาะ บ่อน้ำ 水井水井 อันจิงเด้อตัวนี้เด้อ 水井 เนาะ 水นี่เป็นเสียงเสียงสองเนาะ จิงนี่เป็นเสียงสามคือเก่าเนาะ 水井 แปลว่าบ่อน้ำ โอเค ท่อน้ำมานี่ 水管 อ่า 水管 แปลว่าท่อน้ำ ต่อไป ห้องน้ำ ภาษาจีนว่าจังได 水沟水沟 แปลว่าห้องน้ำก็คือห้องระบายน้ำนั่นเองเนาะ ต่อไปสระน้ำ สระน้ำก็คืออ่างอาบน้ำว่าอีกอย่างหนึ่งเนาะ 水池水池水池 แปลว่าอ่างอาบน้ำเนาะ เขื่อนไฟฟ้าพลังงานน้ำเนาะ 水坝水坝 โอเคเนาะต่อไปค่าน้ำบัดนี้水费水费ค่าน้ำค่าไฟ <laughs> โอเคเนาะภัยน้ำท่วมจะว่าจั่งใด水灾อ่า水灾แปลว่าภัยน้ำท่วมนั่นเองเนาะขอขอบใจเนาะที่กดติดตามเนาะ。